ตั้งใจผ่าตัดโครงหน้าแต่ว่าไม่อยากใช้สายเดน ตั้งใจทำเหลาโหนกตัดกรามนะคะ แต่ว่าเรายังรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากใช้สายเดนใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ปัจจุบันนะคะ มีคนใช้เทคนิคนี้ในการทำการตลาดมากก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะ มีความกังวลว่าเอ๊ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยต้องใช้หรือไม่ใช้สายเดน อันที่หนึ่งนะคะ ถ้าคุณหมอนะคะทำการผ่าตัดในระยะเวลาที่รวดเร็ว อย่างเช่น ผ่าตัดเหลาโหนกนะคะ หรือตัดแค่กรามเล็กๆน้อยๆนะคะทำไม่นานมีปัญหาไม่เยอะ อันนี้ไม่ใส่สายเดนไม่มีปัญหา อันที่สองนะถ้ามีการผ่าตัดยาวนานมีความซับซ้อนมากๆนะคะ การใช้สายเดนคือการเอาของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการที่ร่างกายต้องการขับออกไปนะคะ ให้มันออกจากร่างกายไปเลย เทคนิคนี้นอกจากจะทำให้เกิดอาการยุบบวมที่เร็วแล้วเนี่ยยังช่วยให้เลือดนะคะที่คั่งออกมาเนี่ยไม่ไปอยู่ในจุดอื่นๆของร่างกาย เทคนิคนี้มีความดีแล้วก็ความปลอดภัยมากนะคะ แต่นะคะ ถ้าวันนี้ค่ะ คุณบอกว่าไม่เอาสายเดนเลย เพราะว่า รู้สึกว่าแพทย์ไม่เก่งนะคะ อันนี้อาจจะเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะคะ ข้อที่3นะคะ ถ้าร่างกายของเรานะคะ มีการไหลเวียนของเลือดดี เลือดหยุดช้านะคะ การใช้สายเดนมีความจำเป็นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่บอกว่าเขาไม่ใช้สายเดน เมื่อถึงคราวจำเป็น แล้วก็มีความสำคัญกับคนไข้มากๆนะคะ การตลาดที่บอกว่าไม่ใช้สายเดน อันนี้เรียกว่าเป็นเทคนิคที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่า เอาการเดนเลือดนะคะ มาเป็นตัวตัดสินใจที่บอกว่าจะผ่าตัดโรงพยาบาลไหน ถ้าคุณนะคะ อยากทำโครงหน้าที่สวยคุณต้องถามเขาค่ะว่า คุณหมอตัดโครงหน้าได้สวยระดับไหน ได้เนียบระดับไหน มีเคสอุบัติเหตุไหม มีวิสัญญีประจำโรงพยาบาลไหม มีเตียงนอนเนี่ยมีออกซิเจนให้ด้วยหรือเปล่า ในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้คุณหมอมาเยี่ยมบ่อยไหม หรือว่ามีการการันตีงานการ follow up ไหม และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณบอกเลยว่าขอ TC สแกนทั้งก่อนและหลังได้ไหม ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่เขานะคะ สามารถตัดกระดูกได้สวยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเกาหลีเนี่ยเขายินดีที่จะเอา TC สแกนทั้งก่อนแล้วก็หลังทำให้คุณ ถ้าถามว่านะคะในประเทศไทยมีเครื่อง TC สแกนไหมมีค่ะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายนะคะอยู่คร่าวๆที่ประมาณ 12,000 ไม่เกิน 15,000 บาท ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลที่เราไปทำ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณจะทำโครงหน้าขอให้ดูมิติของหน้า ขอให้ดูความชำนาญของแพทย์ ดูเครื่องไม้เครื่องมือ ดูอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ตัดกระดูกออกมาแล้วสวยเนียบสมใจค่ะ ยิ่งคุณหมอนะคะ มีความปราณีตฝีมือตัดกระดูกได้สวยเท่าไหร่นะคะ จะทำให้หน้าเราเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วก็ว้าวมากๆ อันนี้สำคัญมากกว่าอีกค่ะ สวัสดีค่ะ